สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับทีมกรอบนอกนุ่มในนะครับผม
นี่ครับ มันไม่ใช่
พาน้องไปในทางที่ไม่ดีเราต้องพาน้องมากินอะไรอร่อยอร่อย
ทาง
แต่ว่ามีอะไรอร่อยอร่อยบ้างครับอันนี้ครับโสดอยู่นะฮะหล่อๆแบบนี้
อะไร
ทักทายได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ Facebook IG
เริ่มไง
กูอีกแล้วเหรอ
พี่ใหญ่ใช่ถ้าผิดมันต้องผิดที่พี่
ใช่ครับเป็นพี่ใหญ่ไปต่อครับ
เอา
ก็เป็นของผมเอง ที่นี่ก็เป็นของผม
เดี๋ยวไปลุยงานจ๊อดแฟร์กัน
นี่คือสมาชิกใหม่กรอบนอกนุ่มใน
สวัสดีครับมาลุยจ๊อดแฟร์กันครับผม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ไปครับ หาร้านอยู่นะครับพี่ปอม ว่าเราจะกินอะไรดี
ใช่ จ๊อดแฟร์ก็คือคนเยอะมากๆโต๊ะก็เยอะ
ใช่ครับแล้วก็
แต่ไม่มีที่นั่ง
แต่เหมือนไม่ใช่ประเทศไทยนะเพราะต่างชาติเยอะมาก
ใช่ใช่ ต่างชาติเยอะมาก อย่างนี้เป็นไม้เซลฟี่อย่างนี้เลยเว้ยแล้วก็ตั้งมีขาแล้วก็ไลฟ์สดตอนกินข้าวไปด้วย
production เรายังไม่ใหญ่เพราะว่าเราเพิ่งทำ
สปอนเซอร์เข้าได้เลยนะฮะตอนนี้
ใช่เราก็เลยต้องแบบว่าใช้มือถือไปก่อน โทนี่ มีแผนว่าจะกินอะไรครับ
วันนี้ก็กินพิซซ่าอิ่มแล้วแต่ก็เพื่อคอนเทนต์ของทุกคนนะฮะเราก็จะไปหาของกินที่อร่อยอร่อยมากินกัน
ใช่เมื่อกี้เราเพิ่งกินพิซซ่ามาที่อะไรนะ
พิซซ่าคอมพานีครับ
พิซซ่าคอมพานี
พระราม 3
เซ็นทรัลพระราม3แล้วคราวนี้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยจ๊อดแฟร์อยู่ข้างๆ เราก็เลยจะมาเดินจ๊อดแฟร์ จะกินอะไรครับ
ตรงนั้นมันมีลานนั่งเล่นเดี๋ยวจะไป
จะกินอะไรกันครับ
อะไรนะครับ
จะกินอะไรครับ
เราจะกินอะไรกันดี
ตอนนี้กำลังหาอะไรที่มันกรอบๆ
ยังอิ่มอยู่
ใช่ครับ
นุ่มๆอยู่ครับ
เรายังกร
อ๋อเหมือนชื่อแก๊ง
อบนอกนุ่มในอยู่เลย
ใช่เพราะนี้เรากรอบกันมากนะครับผมหลังจากประกวดกันมาเสร็จ
ใช่ครับ จริงครับจริง
จ๊อดแฟร์ครั้งแรกเลยนะ ผมมาแบบครั้งแรกเลยครับทุกคนมันน่าเดินมากตลาดมันน่าเดินมาก ของวัยรุ่นเยอะมากแล้วก็ของกินเยอะมาก พี่ปอมเคยมากี่ครั้งแล้วจ๊อดแฟร์
ใช่ พี่เคยมาครั้งหนึ่งอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว
อันนี้ร้านอะไรอ่ะคนเยอะจังเลย
แต่ว่าคนก็เยอะอย่างนี้ตลอด
เฮ้ยอันนี้ร้านอะไรอ่ะคนเยอะว่ะ
มากี่ครั้งแล้ว
เอาที่ตลาดนี้ดีฮะ
จัดไป
อยากกินอะไรดีครับ
จะเลี้ยงใช่ไหมครับพี่ฟอง
อ๋อไม่ครับนี่เพิ่งได้เงินรางวัลประกวดครับเรามีเจ้าภาพอยู่วันนี้
เอ้ยไม่ใช่
เงินไหนฮะยังไม่ได้เลย
ใช่ครับเรามีเจ้าภาพอยู่
รอก่อนนะฮะ
ไม่รู้ครับแต่เขามีใบมาแล้ว10,000แน่ๆ
หลักฐานมีนะฮะหลักฐานมี
สถานมีครับ
เจอกันรอบหน้านะฮะ
ใกล้มากใกล้มาก
หลักฐานมี
คลิปก็มีหมด
เจ้าถิ่นนำเลยครับ
อยากกินน้ำชามีฟองหรือว่าอยากกินอาหาร
อันนี้ก็คือไม่ไหวแล้วถ่ายบ้าง
อุ้ยเขินอ่ะ
ถ้าเหย่งได้ไหม เอา <laughs> ที่สูง
ครับ
เดี๋ยวพาไปซื้อน้ำมะพร้าวครับเจ้าอร่อย
โอเค น้ำมะพร้าวไปเลยครับพี่ฟองนำไปเลย
น้ำมะพร้าวล่องอกได้
ผมถ่ายพี่ฟอง นี่
จริงๆที่นี่ก็เป็นของผมเอง ที่นี่ก็เป็นของผม ใช่แต่ว่าผมหมกไว้อยู่แบบว่าถ่อมตัวครับ
ใช่ คลิปนี้เราได้เกียรติมากนะครับจากเจ้าของจ๊อดแฟร์มาถ่ายคลิปของเรา คนเยอะมากถือว่าเยอะทุกวัน
ใช่ เพราะเราจะเจอแต่ต่างชาติเต็มไปหมดเลย
มาจ๊อดแฟร์เหมือนมาเรียนภาษาจริง คนต่างชาติไปแล้วแบบ 70%
ใช่ครับ
แล้วก็ 30% ก็คือคนไทย
ได้ แต่ของกินอร่อยครับเขาขาวๆอร่อย
ที่ก็คือน้ำมะพร้าว
ใช่ครับน้ำมะพร้าวครับเนื้อเป็นเนื้อมะพร้าวครับ
เนื้อมะพร้าวแบบ2 ลูกลูกใหญ่ๆ
ลูก แบบแน่นๆใช่ครับใช่
โตๆ
ใช่ครับใช่ใช่
เยอะมากนะครับเหมือนจะไม่ใช่น้ำมะพร้าวแล้วเริ่มจะสงสัยแล้ว
จริง
คลิปนี้เด็กดูไม่ได้นะ
ใช่ครับ
แต่เอาเป็นตัวอย่างได้นะ
ขึ้น ใช่ใช่พวกเราจะพาไปซื้อน้ำมะพร้าวจริงๆนะครับใช่เราไม่ได้พาไปอย่างอื่นครับมะพร้าวคือน้ำมะพร้าวครับ
เฮ้ย แต่โซนนี้ ยังไม่เห็นมะพร้าวขาวๆเลย
อ๋อ เดี๋ยวขับใกล้ยังไม่ถึง
เหมือนเราเดินทิ้ง
ใช่
แก๊งเรามานะครับ
ใช่ครับ
ร้านนี่ไงเนี่ย
นี่ครับ
แบบซอยมันเยอะมากอ๋อถึงแล้วนี่ไงครับทุกคน ถึงแล้วครับ
เอาน้ำมะพร้าวขวดหนึ่งครับ ขอขวดเย็นๆได้ไหมครับ
ได้
เทส
มันไม่ใช่
เอา
<laughs>
ได้นะ
ผิดแบงค์เลย
โอ้ โห ตอนนี้สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว จ๊อดแฟร์ค่อนข้างแบบขาวเกิน
สายตาคือดูแต่ร้านค้านะเนี่ย
จะบอกว่าจะไม่ค่อยเห็นเราซื้อของกินเท่าไหร่เพราะว่าเราเพิ่งกินมา เพิ่งกินพิซซ่ามา
นี่ตัด แป๊บนึงตัด
เอาเปล่า
กินอะไรครับ
น้ำชา
ชุบครับ
To the moon เลยนะเว้ย
เอาไหม
To the moon เลยนะ
พี่เป็นพี่ใหญ่ไงพี่ก็ต้องเป็นคนเริ่มไง
ใช่ใช่พี่ใหญ่ใช่ถ้าผิดมันต้องผิดที่พี่
กูอีกแล้วเหรอ ได้ครับเป็นพี่ใหญ่ไปต่อครับ
เอา
ไม่ใช่อันนั้นเดินให้ครบทุกซอยเดี๋ยวคนอื่นเขาไม่รู้ว่ามีอะไรกินบ้าง
เดี๋ยวพาน้อง ไปในทางที่ไม่ดีเราต้องพาน้องมากินอะไรอร่อยอร่อย
ทาง
แต่ว่ามีอะไรอร่อยอร่อยบ้างครับอันนี้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
อะไร
ของอร่อย
คุยกันไปแล้วไงอะไรอร่อยอร่อยอ่ะมะพร้าวอ่ะ
มันจะมีร้านเนื้ออยู่ร้านหนึ่งครับนี่
อ๋อร้านเนื้อผมไม่กินเนื้อดิ
ร้านนี้ ไม่มีทั้งหมูเนื้อและไก่ครับอร่อยมากไม้ละ10 บาทจะถูกที่สุดในนี้แล้วที่เหลือจะแบบว่าไม้ละแบบ มีราคานิดนึงมีราคา
อยากกินอะไรกันอีกไหม
ผมอิ่มมาผมมาเดิน
เดินเอาคอนเทนต์อ่ะแต่
เดินย่อยทำคอนเทนต์
คลิปนี้น่าจะประมาณแค่ 2 นาที
เฮ้ยมันต้องกินอะไรแล้วมาถึงนี่แล้ว
ผมอยากลากกลับ
นั่งสักร้านได้ไหมครับแล้วก็หารกัน
อะไรนะ
ไปถึงซื้อกลับไปกินบ้านอ่ะ
เฮ้ย
ของโอ้ยโย ของดิเป็นลูกรู้
ไปดิไปดิหาร้านนั่งเดี๋ยวจะเล่าเรื่องตลกให้ฟัง
โอเคนั่งกิน สักเมนู
สักร้านอ่ะ
<laughs> ตลกจริงพี่ยัง
ยัง
เตรียมเสียบนะ
ก็ถ่ายเลยก็คือเราตอนนี้เราต้องการที่จะได้ที่นั่งนะครับผม
ใช่เราก็เลยยืนรอ
ตรงนั้นเอาหลบดิ
<laughs> เฮ้ย
ตรงนั้นนะฮะ
อ๋อ พี่ฟ้องจัดแล้วขนมหวาน ขนมครกใบเตย
มันจัดอยู่คนเดียว
ช่วงนี้ขาดหวาน
เอาไปกินกับใครครับใบเตย
มีคนเดียวครับ
ออกกินคนเดียว
เยอะนะกินคนเดียวเนี่ย
เหงาโสด น้ำดื่มเพื่อสุขภาพครับ
อ่ะโปรโมทเลยแล้วนะครับโสดอยู่นะฮะรอๆแบบนี้ ทักทายได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ Facebook IG
รูปหล่อพ่อรวยไข่ใหญ่มากเฮ้ยไม่ใช่ ปะครับผมเสร็จภารกิจผมแล้วอยากไป
ไปมาจ๊อดแฟร์บอกเราหน่อยครับคอมเมนต์มาหน่อยว่า ห้องน้ำอยู่ทางไหน อ๋อไม่ใช่ไลฟ์สด
ไม่ไหวแล้วตอนนี้คือแบบปวดฉี่มาก
ใช่ปวดฉี่มาก เรากิน พิซซ่าไปแล้วในห้างนะครับทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะอยากมาเดินย่อยที่จ๊อดแฟร์
ใช่ครับผม
แต่ว่ามันไม่มีอะไรกินไงเพราะเราอิ่มแล้ว
เจอแต่นม
เจอแต่นม
ขาวนวลด้วยครับ
โอเค
ใช่
ชัดเจน
ขนาดเลยเหรอ ไม่ใช่ครับรักแฟนคนเดียวอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยมีพิรุธนะเนี่ย มีพิรุธนะเนี่ย
อันนี้เป็นคอนเทนต์นะครับ
คอนเทนต์
คอนเทนต์
เราเอาใจท่านผู้ชมไง
ทำใจทำแกล้งเจ้าชู้ทำจริงรักเดียว
เดียวแต่สองใจ
แฟนพี่ปอมมาดูคลิปนี้นะครับ นี้ ดีเนี่ยเข้าห้องน้ำผู้หญิงวะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เข้าห้องน้ำผู้หญิงนี่
เราไม่รู้อ่ะ
เห็นหมดเห็นหมด ทุกคนเราหมด energy แล้ว
หมดแล้วไม่ไหวแล้วมีใครหมด
ใช่
ก้าวนี้นะก้าวนี้นะครับ
19 นี้
เราจะมานัดทำกิจกรรมร่วมกันครับใช่เราจะไปทำบุญครับ ใช่แถวทองหล่อ ช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งครับไปถ่ายชีวิตโคกระบือ
ทุ่มหนึ่ง
คุณเล่นครับคุณ
เอาใหม่ดิข้างหลังเป็นไง
ถูกใจเลยครับ
อยากเห็น reaction ข้างหลังเมื่อกี้
ไม่เห็นเขาล็อกแล้วเอาใช่เหรอล็อกหมดเลยเหรอ
อ้าว
โอ้โหกูอ้อมไกลด้วย
เนี่ยแล้วพอเราไปออกดูนะ
เอากุญแจอยู่นี่รอแล้ว
เดี๋ยวเราก็ต้องเดินย้อนกลับมาใหม่ ซึ่งอ๋อเขาอยากให้เราออกกำลังกาย
อ๋อเราใช้ชีวิตคุ้มอยู่นะวันเนี้ย
เป็นเศร้าอ่ะ